เขาหึงหวงคุณไหม เขาแอบหึงหวงไม่ได้หึงนะ แอบต้องใช้คำว่าแอบนะคะ บางคนเนี่ยไม่แสดงออกเนาะ เขาแอบหึงหวงคุณไหม แอบจ้า แอบไม่พอใจ ถ้าเขาคุยอยู่ดีๆ หรือเขาสื่อสารกับคุณปกติ ปกติเป็นคนคุยกัน เอ่อ คุยกันเก่ง มีการพูดคุยเจอกันทักทาย ถ้าวันไหนเขาเงียบไม่ทักทาย นั่นแปลว่าเขาแอบมีความน้อยๆ แอบมีความไม่พอใจ แอบมีความหึงคุณ แล้วร้อนกระวนกระวาย แต่พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะไม่คุย เพราะว่าจะไม่อยากให้ตัวเองอารมณ์เสีย เอ่อ เหมือนอารมณ์ยังไม่ดีขึ้น ก็จะไม่คุย เพราะว่าถ้าคุยแล้วเดี๋ยวจะมีเกณฑ์การทะเลาะกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีการแอบหึงหวงคุณอยู่แล้ว แต่ข้างในมันร้อนรนกระวนกระวาย แต่คุณไม่ต้องห่วงนะ ในเมื่อเขาหึง เขาแอบหึงเอง เขาก็จะหายเอง หายเองแล้วเดี๋ยวพอเขาสภาพ เอ่อ จิตใจหรืออารมณ์คงที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็กลับมาคุยนะคะเนี่ย เพราะว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะ เผลอๆการแอบหึงของเขาเนี่ย แล้วการกลับมากลับมาใหม่เนี่ย จะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ อะไรที่ไม่เคยแสดงออกก็จะแสดงออก อะไรที่ไม่เคย เอ่อ ชัดเจนก็จะชัดเจน หรืออาจจะขอคุณแต่งงาน ขอคุณมั่นหมาย ขอคุณเป็นแฟน ขอคุณคบแบบจริงจังนะคะ มันออกมาแนวนั้นเลยนะ แสดงว่าถ้าเขานิ่งๆไปเนี่ย เขาเหมือนไปคิดทบทวน แล้วก็ไปทำให้อารมณ์ตัวเองดีก่อน พออารมณ์ดีแล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ สวมแหวนให้คุณเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะดี ก็ขอให้สมหวังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากดูคลิปอื่นๆด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย